ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่หายหน้าไปพักใหญ่นะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนะกลับมาเจอกับทุกคนแล้วนะคะ ก็เอ่อเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็กำลังจะเก็บ ของนะคะกำลังจะเคลียร์ของออกจากกระเป๋านะคะ ก็แบบเฮ้ยเรามาอัดคลิปแล้วก็มาคุยกับทุกคนดีกว่านะคะว่าเอ่อที่เราไปญี่ปุ่นมานะคะ ไปดูฟุตบอลเจลีกมา ไปดูโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาเนี่ย เราไปดูแมตช์ไหน แล้วก็ซื้ออะไรมาบ้างนะคะทุกคน อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ พอดีว่าจะ เคลียร์กระเป๋าแล้วก็ จะมาคุยกับทุกคนด้วย อืม โอเค ก็มาเริ่มกันที่อันนี้ อันแรกนะคะ ก็คืออีฉันไปดูแมตช์ที่มารินอสเปิดบ้านเจอกับ โตเกียวเวอร์ดี้นะคะ เป็นคลาสิโกแมตช์นะคะ วันที่ ห้า เดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็คือเป็น Match Day Guide นะคะ ทุกครั้งที่ไปดูเนี่ย เขาก็จะมี Match Day Guide ที่เป็น Information นะคะ เออเป็นข้อมูลนะคะของการแข่งขันของเอ่อเกมนั้นๆนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ของมารินอสเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบแผ่นพับ แผ่นพับแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าปกอย่างที่เราเห็นเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะของนักเตะ อ่า เห็นไหมนะ นี่ของนักเตะนะคะ แล้วก็โค้ชนะคะทุกคน แล้วก็เอ่อจะมีว่า stadium เนี่ย layout เป็นยังไง มีอะไรมาขายบ้างนะคะ รวมไปถึงนะคะ next match ที่เป็นเอ่อที่แข่งในบ้านนะ อ่ะ จะเปิดบ้านเจอใครบ้างหลังจากนี้นะคะ รวมไปถึงก็จะมีแบบอ่ามีของขายมีอะไรนะคะ สินค้าประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ทุก ทุกเขาเรียกว่าอะไรอะทุกรายการที่เราไปดูอะเจลีกอะเขาก็จะมีเนี่ยพวก Match Day Guide อะไรพวกเนี้ยนะคะ ให้ทุกครั้งแล้วก็เป็น Match Information นะคะ แบบนั้น แต่ว่าเอ่อในครั้งนี้นะคะเอ่อเราได้สติกเกอร์ที่แบบสวยงามมากมาหนึ่งอันด้วยนะคะ คือเขาแจกแค่อันเดียวอะไม่งั้นนะ จะเอามาแจกเอ่อแฟนๆบอสระโอด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันมีแค่อันเดียวเนอะก็คือขออนุญาตเก็บไว้แล้วกันนะคะ ก็เป็นสติกเกอร์นะคะ Clasico Match นะคะ ระหว่าง Marinos แล้วก็ทางโตเกียวเวอร์ดี้นะคะ ทุกคนก็ โอเคเลยนะคะ อันนี้ก็ยังคิดไม่ออกนะคะว่าจะเอาไป แปะอะไรนะคะ หรือว่ายังไงดี แต่ว่าเบื้องต้นก็คือจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ก็ในนี้นะคะจะระบุวันที่นะคะที่ทำการแข่งขันนะคะ ก็คือวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนนะคะ คิกออฟเวลาบ่ายสองโมงตรงที่นิสสันสเตเดียมนะคะทุกคน นี่อ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาแจกฟรีนะคะ ส่วนเอ่อต่อไปนะคะจะเป็นที่เขาไม่ได้แจกแล้วเราไปซื้อมานะคะ ทุกคนอันดับแรกนะคะ ก็อันนี้นะคะ เป็นถุงใส่ของของเอ่อครั้งนี้ที่ฉันซื้อมานะคะ ก็เขาจะแบ่งทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสามไซส์สามสีด้วยกันนะคะ ก็จะมีแดงขาวน้ำเงินนะคะ ก็เป็นสีของทีมนะคะ ทุกคนคือจำไม่ได้แล้วว่าไซส์เนี้ยมันเป็นไซส์ S หรือว่าไซส์ M นะคะ ก็แต่ละไซส์สีก็จะต่างกันไปนะคะ ทุกคนอ๋อในครั้งนี้เนี่ยอีฉันซื้อมาไม่เยอะนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะ เพราะว่าเออหลักๆก็คือเอาของที่มีอยู่แล้วเดิมอะไปใช้นะคะ ไปไปเชียร์ในครั้งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันละกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บ เก็บของไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน อันดับแรกนะคะที่ซื้อมานะคะ ก็เป็นอันนี้เป็นซองนะคะ ซองเล็กๆเลยนะคะ ทุกคนก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะปั๊มนะคะปริ้นละกันเป็นปริ้นลายมารินอสนะคะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแบบนี้นะคะ ทุกคนเอ่อมีทั้งหมดเนี่ยห้าซองด้วยกันนะคะ แล้วก็ราคาแปดร้อยแปดสิบเยนนี่ อันนี้นะคะนี่หนึ่งแล้วก็อันที่สองนะคะ ก็ซื้อสิ่งนี้มานะคะ สมุดทุกคนก็เป็นสมุดลายเส้นทั่วไปเลยนะคะ เพียงแต่ว่าที่มันว้าวเพราะว่าอะไร <laughs> มันเป็นมารินอสนะคะ แบบนี้ส่วนด้านในก็จะเป็นลายเส้นแบบนี้ แล้วก็มีเอ่อเขียนเขาเรียกว่าอะไรปริ้นละกันปริ้นคำว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะคะ ที่ข้างท้ายแบบนี้นะคะ เล่มนี้ก็ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า เยนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปที่เราซื้อมานะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตามารินนี่ ก็มารินเป็นอีกหนึ่งมาสคอตของมารินอสนะคะ ซึ่งมารินอสเขามีมาสคอตที่เป็นน้องเป็ดเนี่ยอยู่สามตัวด้วยกันนะคะ ทุกคนก็ตัวแรกนะคะจะเป็นมารินอสคุงนะคะ ตามมาด้วยมาริโนสุเกะ แล้วก็ตัวล่าสุดเนี่ยก็คือมารินนะคะ ทุกคนเราก็ซื้อมารินมานะคะ ก่อนหน้านี้เรามีนี่แล้ว เรามีมารินอสคุงแล้วนะคะ ก็เอามาคู่กันนะคะ ไม่มีมารินอส ไม่มีมารินอสคุงนะคะ เมื่อกี้มารินอสสุเกะ อันนี้มารินก็เป็นสองตัวนี้นะคะ ก็สำหรับมารินนะคะ ราคา สามพันสามร้อย เยนนะคะ ใครชอบน้องมารินนะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะคะ ที่ช็อปของมารินอสนะคะ ทุกคน แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้คือมันน่ารักมากอะเธอ มันคือสิ่งนี้ นี่ มันคือหมวกของมารินอสคุงนะคะ ทุกคนก็เป็นหน้าตาของพี่ใหญ่มารินอสคุงนะคะ ก็อันเนี้ยเขาทำมาให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามารถแต่งตัวเป็นมาสคอตของเอ่อมารินอสได้นะคะ เราสามารถเป็นมารินอสคุงกันได้ทุกคนนะคะ ก็จะมีหมวกแบบนี้เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนี่ นะคะ มันก็นี่ใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกไว้อะ แบบนี้ <laughs> แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เชียร์บอลนะคะ อีฉันก็ใส่เชียร์บอลด้วยนะคะ ครั้งนี้ ก็จริงๆแล้วว่ามันจะมีหมวกแบบนี้ แล้วก็มีถุงมือที่เป็นแบบมือใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นมือของมารินอสคุง แล้วก็มีรองเท้าที่เป็นรองเท้ามารินอสคุงด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าอีฉันนะซื้อมาแค่หมวกอย่างเดียวเว้ย <laughs> คือแค่หมวกก็รู้สึกว่าเออ กูบ้าวะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สนับสนุนทีมนะคะ ก็ซื้อมานะคะแบบนี้ เผื่อว่าเดี๋ยววันไหนทำคอนเทนต์หรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับมารินอสนะคะ ก็จะเอามาใส่ด้วยนะคะทุกคน ก็น้องจำราคาไม่ได้แล้วสามสี่ ประมาณสามสี่ สามสี่พันเยนประมาณนั้นนะคะทุกคน เออใครชอบอะไรแบบนี้ก็ ไปซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ ของที่ซื้อมาก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ครั้งนี้ซื้อไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราก็ไอ้ของที่ขนไปก็พอสมควร เออประมาณนี้แล้วก็เกมวันนั้นนะคะ ก็มารินอสเสมอกับโตเกียวเวอร์ดี้นะคะ ที่บ้านของเรานะคะนิสสันสเตเดียมไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ว่าระหว่างเกมอ่ะในในระหว่างแข่งอ่ะช่วงครึ่งแรกนะคะ ก็มีจังหวะที่ทางโตเกียวเวอร์ดี้เขาทำประตูได้ด้วยนะ แต่ว่ากรรมการเช็ค วี เอ อาร์ แล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่าเอ้ยมันล้ำหน้านะคะ ก็เลยทำให้เกมวันนั้นเนี่ยไม่มีประตูเกิดขึ้นเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะคะ ทุกคนก็ สถานการณ์ของมารินอสไม่ดีนะ อันนี้ไม่ดีเลยจริงๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าณปัจจุบันนะคะ เราอยู่ท้ายแบบโซนท้ายๆตารางเลยอะทุกคนแล้วก็มัน มันไม่ดีอะเออคือแบบแพ้มั่งเสมอมั่งอะไรอย่างเงี้ย มันชนะแค่เกมเดียวเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำถ้าจำผิดขอโทษด้วย คือตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเหมือนจะชนะแค่ครั้งเดียว หรือเปล่า ครั้งสองครั้งเออประมาณนั้นอะแล้วก็ที่เหลือก็แพ้แล้วก็เสมอนะคะทำให้ตอนนี้สถานการณ์ก็คือแบบ อยู่โซนท้ายตารางนะคะ ไม่เลิศเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับมารินอสนะคะ นอกจากในลีกแล้วนะคะ ก็ยังมีโปรแกรมนะคะ เอ ซี แอล Elite ด้วยนะคะ ทุกคนก็รอชมกันได้นะคะ เมษายนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำการแข่งขันแล้วนะคะ ที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ ทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเราติดตามกันต่อนะคะ ว่าคลิปต่อไปอีฉันจะลงอะไรนะคะ ก็จะพยายามมาพบเจอกับทุกคนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนและบาย